ตราไปรษณียากรชุดนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ มีเทคโนโลยี เอ อาร์ ซึ่งที่สามารถจะแสดงผลจากตัวภาพสแตมป์ได้ด้วยนะครับ โดย ท่านต้องโหลด Appication ที่ชื่อว่า Stamp Alive นะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ เมื่อโหลดแล้วนะครับ จะใช้ได้ทั้งระบบ iOS นะครับ ในโทรศัพท์ iPhone iPad และ Android นะครับ เมื่อท่านโหลด Appication Stamp Alive เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ท่านเปิดที่ Appication ครับผม ครับเมื่อเข้าหน้าจอแล้วเนี่ยทาง Appication เนี่ยนะครับก็จะให้ท่าน ใช้กล้องนะครับ เราจะใช้กล้องนะครับจาก Appication Stamp Alive ส่องไปที่ดวงสแตมป์ จากนั้นนะครับก็จะมี ภาพวิดีโอเฉลิมพระเกียรตินะครับ หกสิบ พรรษานะครับ